大家好，我叫เข็มทิพย์我还没有中文名字。我是电脑工程师。我的生日是一月十五日。啊，我我属猪，今年三十一岁。สวัสดีครับ ผมชื่อเข็มทิพย์ครับเรียนภาษาจีนมาได้ แปด เดือนแล้วครับ ผมยังไม่มีชื่อภาษาจีนนะครับ ผมเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ วันเกิดของผมคือวันที่ สิบห้า มกราคม ผมเกิดปีกุลครับ ปีนี้อายุ สามสิบ ปี 我们家有六口人，有妈妈，两个哥哥，一个姐姐，一个妹妹和我。ครอบครัวของผมมีสมาชิก หก คนครับ มีคุณแม่ มีพี่ชายสองคน มีพี่สาว แล้วก็มีน้องสาว แล้วก็ตัวผมครับ 我妈妈是农民，哥哥是明星，姐姐是家庭主妇，妹妹是อ่ะขอโทษครับ妹妹在开泰银行工作。啊，他们都很忙。再见。ครับคุณแม่ของผมเป็นเกษตรกร พี่พี่ชายของผมเป็นนักแสดงครับ แล้วก็พี่สาวของผมเป็นแม่บ้าน ส่วนน้องสาวนี่ทำงานอยู่ที่ธนาคารกสิกรไทย ขอบคุณครับ